เธอมีเลนของเธอ ฉันมีเลนของฉัน คงจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกันกับทีมของเธอ ไม่ต้องการวายร้าย และฉันก็รู้ดี ฉันมันแค่วายร้าย เล่นได้ก็แค่นั้น จะฝืนดันป้อมแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้ง ไม่อยากเป็นวายร้ายที่โดน report จากเธอพอเพลอโดนคลิปฆ่าตาย Sorry didn't wanna die จบแล้วเธอบอกฉันแจ็คสังงาน
Golden เติมเกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่แอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Zuka วายร้ายซูก้านะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราได้ชนกับวูคองนะครับ ก็หลักๆเลยรองเท้าเกาะแล้วก็ Night Plate ในช่วงต้นเกมเลยครับ เคาะหนึ่งทีก่อนแล้วค่อยต่อยแล้วค่อยตี มาครับเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบแล้ว แดดตีเลยครับ แดดตีเลยมาเข้าสูตร โอเคเขาเก็บเลือดหลังป้อมเนี่ยเราเก็บบ้าง First blood เป็นทางของทาร่านะครับ เลือดเท่ากันก็ต้นเกมก็ระวัง lucky ของลิงไว้นะครับ เราไม่รู้ว่าเขาจะติด cri หรือเปล่านะพอติดก็แรงนะครับแพ้ได้เลยนะ อันนี้ก็ลาก creep มาก่อนครับ ปกติมันจะชนแถวนี้ใช่ไหมเราลากมาได้ประมาณนี้นะครับ จะได้แบบลิงมันชอบอยู่ตรงพุ่มไงกระโดดมาทุบเรานะครับ เราก็ได้เคลียร์ creep ก่อนแบบ ง่ายๆเลย ก็ลาดคีไปนะครับได้ EXP เยอะกว่าแล้วก็ในเรื่องของเงินด้วยนะครับ ช่วงแรกกดให้สุดเลยนะเล่นเล่นกับลิงกดให้สุดเลยครับกดแบบกดให้สุดเลยครับ flicker ครับ กำไรนะครับ แล้วก็เราเคลียร์ creep ตรงนี้จะเลเวล4แล้ววอนเดอร์น่าจะเข้านะ น่าจะเข้า มียงมี yes yes รอเข้าเพื่อน ดึงมาสวย แม่นจัด โอ้โหนี่ก็แม่นแม่นจัด yes yes มาทีเดียว ไปเราได้ Dark Slayer ไปนะครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
หลังจะได้เจาะเล็กนะครับแล้วก็มาขึ้น Sonic Boost เลย อัพ skill 1นำนะครับเพื่อนๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เล่นมานานแล้วเอ้ยไม่ใช่แพนด้านะครับคิดถึงอ้าว ว่าไงเพื่อนว่าไงจ๊ะ โดดตัวบางครับ ตัวบางครับตัวบางไม่ได้แล้วกลับเอาตัวหนาต่อ กลับเอาตัวหนา รอ skill 1เด้งอีกที เพื่อนดูดได้สวย flicker ออกมาอ่อน คอยกี ต้องถอยได้ว่ะเพื่อน ถอยยาว ตอนนี้ เสีย wave ด้านล่างไปแต่ว่าเรามา fight ตรงกลางนะครับถือว่าคุ้มอยู่
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
ปกติเนี่ยถ้าเจอลิงผมจะออกเป็นโบเคนนะเว้ยโบเคนชิ้นแรก แต่ว่า ลองกิรุตก็ได้ในเรื่องของ HP ขึ้นมาอีก ค่อนข้างดีก็ทนกับลิงได้นะ Sonic Boost ลองกิรุตลองกิรุตลองกิรุต ส่วนนี้ครับ ไลนี่กระบองไร้เงา ตายปะวะโอ้โหยังตายเสียดายจัด เล่นแบบ aggressive ดุดันหน่อยนะครับลิงเขาก็จะกลัวไปเองเนาะในเรื่องของการออกรองเท้าเกาะถ้าใครแบบ เคยเล่นลิงอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามไม่ออกรองเท้าเกาะตีแทบไม่เข้าเลยนะถ้าแบบไม่ติดคลินะครับถึงติดคลิก็ยังเบาอยู่ดี
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคตรงกลางให้เพื่อนเล่นไปตอนนี้เราเซตมาเป็นล็อกกินุครับเอา damage มาก่อนตอนนี้ลิงกลับมาจะเคลียร์เลนนะครับ น่าจะเดินอ้อมทรงนี้ โดดตอดออกครับ ตอดอีกที
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์หลังป้อม ดุดัน ดุดันเข้าไปอีก กดแบบสด แล้วก็เราสามารถเล่นได้อีกทีครับ ตอนนี้เซตเป็น Omni Arm Omni Arm กดแล้ว ออกซ้ายมาก่อน รอเล่นอีกทีครับเล่นดึงลิงได้ด้วย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดี๋ยวเราเบรกให้ เบรกให้ครับแค่นี้พอ
skill ultimate รวมตัวไม่พร้อม
โอเคเพื่อนเรียกรวมตัวน่าจะเกิดการเวทหรือเปล่าไม่น่าจะเวทนะครับช่วยเพื่อนตีไปเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แค่นี้พอนะครับ
ไม้ด้วย
ให้วอเดอร์ได้ฟาร์มไปก่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
วิ มันประดับตัวนี้เก็บไว้หน่อย
ช่วยด้วย ช่วยดู
สวยครับผม ก็ยังเก็บไปได้นะครับตอนนี้เรา ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆแพ้มากๆให้ออก Knight Plate มาอีกชิ้นเลยนะครับ ก่อนที่จะออกลองกินด้วยนะออก Knight Plate มาก่อนนะครับ มันจะโหดไปไหนวะเนี่ย แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วคือวูคองหนีเลนผมแล้วนะหนีไปเล่นเลนอื่นแล้วนะ หรือว่าเขาจะสลับอันนี้ไม่แน่ใจ ดูเหมือนเขาจะสลับมากกว่านะไม่ได้หนีเลนนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ป่ะเพื่อนบอกให้สลับนะครับเราขึ้นไปด้านบนเลย เอาคลิปแวะเลนกลางเล็กน้อยนี่ครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไปสมทบวันเดอร์เลย
skill ultimate
บอก ultimate พร้อมแล้วนะครับรอเข้าอย่างเดียว รอเล่น carry ครับ รอเล่น carry เอาคนพอป้อม
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฉันมันแค่ว่า มีเต้นเล็กน้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ในเรื่องของที่เราออกรองเท้าเกราะใช่ไหมมันก็ เวลาที่ผมจะเจอนาคอสบ่อยมากช่วงนี้นะมันก็จะ safe ด้วยนะครับนาคอสมันชอบออกแบบ full damage อยู่เนาะ ก็สามารถสวนได้สู้ได้นะครับ เงินเราเยอะกว่านาคอสค่อนข้างที่จะเยอะเนาะแต่เลเวลเขาอะเยอะกว่าเพราะว่ามันมีดาบฟาร์มไง เมื่อกี้แบบอยากจะเข้าอยู่นะแต่กลัวแบบเขารอดนะครับ เสีย flick โดยใช่เหตุ เดี๋ยวเอา flicker ไว้ใช้กับพวกตัวล้วงดีกว่า
รวมตัว
เอ้ยพวกแบบพวก carry ดีกว่านะครับ
Nice assist.
ต่อ ต่อเหมือนต่อสาวต่อเหมือนต่อสาว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บนเดี๋ยวผมเหมือนจะต้องไปบน ไหวปะวะก่อน โอ้โหกูใส่เต็มคาราบาวแล้ว เลือดไม่ลดเลย
ฝากดูแลป้อมด้วย
เป็นไงครับ ไม่มีรองเท้าเกาะ ดิ้นไปนานแล้วนะครับโอ้โห ลงไปแดนตั้งนานแล้วนะครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่แล้วผมจะออก Knight Plate ก่อนนะออก Knight Plate มาก่อนเลยนะครับเมื่อกี้ก็ save ชีวิตได้ค่อนข้างที่จะดีเลย
Your team has destroyed a tower.
กว่าลิงตอนนี้กว่าเขาจะตีผมเข้าอ่ะเขาต้องออกมูรามาสะนะครับไม่มูราก็ Broken Spear
Skill ultimate
เกาะเราตอนนี้น่าจะประมาณ
ยังไม่พร้อม
300-400 500นะครับ
ถอย
สวนอ่ะ <laughs> มึงจะบอกว่าผม
Have defeated an enemy.
จังว่าสวน สังเกตไหมเมื่อกี้ลิงไม่ติดคลีเลยนะครับอันนี้น่าจะ bad lucky <laughs> ผมเคยเจอคนหนึ่งที่แบบ เคยเจอในแรงจริงๆนะเขาไม่ติดคีเลยนะในตานั้นอะ เคยไปอยู่คลิปหนึ่งอะ ไม่ไปติดคีเลยโคตรแบบ เป็นกูร้องไห้อะ
Dark Slayer has been defeated.
อาจจะติดบ้างแต่ผมไม่เห็นแต่ โหที่ผม plan ไปไม่ติดเลยเว้ยลองจำไม่ได้แล้วคลิปแม่งผมลงแม่งเยอะเกิน <laughs> โอเคเรามากลางก่อนดีกว่านะครับ มีเลน่าคนเดียว เมื่อกี้ด้านล่างโผล่2ตัวนะครับ
ออกมาแล้ว
อ่ะครบแล้วแสดงว่าด้านบนว่างเลย น่าจะมีไฟไหมไฟเอาโหเพื่อนดึงได้ครับ รอเล่นอีกหนึ่งจังหวะ ต่อเข้าออกนะครับ โอ้โหเล่นกันอย่างสด โอ้โห เกิน ครับได้น่าจะตีป้อมกลางได้แล้ว
ยังไม่พร้อม Your team has destroyed a tower.
สองป้อมครับสองป้อม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โหอย่างพริ้ว
Team has destroyed a tower.
ไปตอนนี้ ลิงเกิด ถ้าพลาด ไม่ดีกว่าเพราะทีริไม่อยู่กับเราถอยดีกว่าเพื่อน ลิงมันจะสวบผม สวย ต้องออก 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 ชิบหายแล้วมันเอาแน่นอนแปลงร่างเป็นคนแล้วนี่ครับ ยังไหลได้อยู่ ไม่มีหูนี่คิดว่าเป็นปลาไหลเลยเนี่ย ไหลลื่นจ้า ชิ้นต่อไปนี่หลังจากที่เราออก Night Plate ใช่ไหมมันก็จะได้กันกายภาพของลิงแล้วก็เวลาเจอนาคอสก็จะได้ไม่เจ็บมากนะครับแล้วเราก็มาออกดาบแดงเลย เอาแบบเป็นสาย burst ตัวบางนะครับตอนเนี้ย เราจะเล่นแบบนี้มีทั้ง damage มีทั้งกันกายภาพพวก assassin นะครับ อันนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวถ้า late หน่อย ปกติผมจะออก2เจาะใช่ไหมเพื่อนถ้า late หน่อยลิงมันแรงมากผมจะออกไปเกาะสะท้อนไม่ก็ Shield of the Lost นะครับ แต่ดูทรงแล้วผมออกเกาะสะท้อนดีกว่าตอนนี้มันเป็นไฮเตะนะครับเวลาโดนรำหรือว่าโดนอะไรก็จะได้สะท้อนได้ ดีอยู่ เผื่อเลือดเขาน้อยแล้วเราก็จะแบบได้คิวฟรีๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้ไปตัดหลังให้เพื่อนดีกว่า เพื่อนไฟตรงนี้ไปตัดหลัง
An enemy has been defeated.
ปึ๊บ กะเข้ามือมาครับ แต่ว่าอันติเข้าไปก่อน อันติออกไปก่อนนะครับสำหรับไฮยาเตะ
ยังไม่เกิด
น่าจะกลับป้อมบนไม่ทันว่ะ กลางแล้วกัน
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ทันแล้วผมไปไม่ทันละ อ่ะดาบแดงมานะครับ
Your tower has been destroyed.
ปาดกูทีแรงจัดแต่นาคอสรวยนะตอนนี้นาคอสรวย 8,600 เลยนะครับ จะบิวเป็นดาบแดงซะด้วย เมลออฟเพนเลยนะครับ
Defeated.
ตามที่บอก
ออกมาแล้ว
ถ้ามันแรงไปก็กันสักอันนะครับ ฮึบ ตามนาคอสได้เลยเพื่อนฟิกยัด
skill ultimate
เลแมนแมนดึงไปข้างหลังเฉย
ต้องการกำลังเสริม skill 2 ยังไม่พร้อม
ขอ เฮ้ยเล่นกระโทษเกิน ไม่ต้องทำอะไรมั้งวันเนี้ย ป้อมนะโฟกัสป้อมก่อนสวยครับ
Your team has destroyed a tower.
คอยเบรกลิงไว้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตายเลยเหรอโดนอะไรอ่ะขอป้อมสิครับอย่างนี้ จบเกมด้วยอย่างสวัสดิภาพ ก็กลับมาเล่นเจ้าแพนด้าหน่อยนะครับผมไม่ลงแพนด้ามาอาทิตย์กว่าแล้ว ในใจอยากเล่นที่หายเลย วันนี้ก็ได้มาเล่นแล้วหายคิดถึงแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชนกับพวกลิงอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าเกาะไนท์เพจแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะได้ในเรื่องของการโจมตีใช่ไหมเป็นลองกินุสนะครับถ้าเลทหน่อย ลิงมันออกพวกเจาะเกาะมาแล้วคลิแล้วนะครับก็ออกเมลออฟเพนมาเกาะสะท้อนนะครับแล้วก็มันจะได้ทั้งกัน carry ด้วยกันป่าด้วยแล้วก็กันลิงเขาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม